ก็เป็นว่าการทำบุญวันนี้ขบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทมีบุญพิเศษกรณีพิเศษนั่นก็คือว่าบวชเณร มีอานิสงส์จะเป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าได้เป็นพรหมได้ทั้งสามร้อยยี่สิบแปดกัป นี่ไม่ใช่น้อยเลย ก็เป็นว่านี่สำหรับอานิสงส์เฉพาะเจาะให้ทราบว่าการบวชพระวันบวชเณรนี่มีอานิสงส์มาก สำหรับบวชพระนั่นอานิสงส์มากกว่าเณรอีกเท่าตัว คือคนที่บวชพระเองมีสงฆ์เป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าได้เป็นพรหมได้หกสิบกัป พ่อแม่อยู่ที่ไหนก็ตามโมทนาและไม่โมทนารู้หรือไม่รู้ก็ตามได้คนละสามสิบกัปเหมือนกันเหมือนกับบวชเณร
และมีธุดงควัตรมาเป็นเครื่องควบคุมให้เราอยู่แต่จะอยู่ใน เรื่องของความมักน้อยสันโดษยิ่งดียิ่งขึ้น ก็ขอให้เราภาคภูมิใจในความดีของเราที่ได้กระทำมาแล้ว ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสอนเรื่องกฎของกรรม พุทธศาสนานี้เน้นเรื่องกฎของกรรม เป็นไปตามกรรม การที่เรามาบวชได้อย่างนี้ก็กุศลกรรมส่งผล กุศลกรรมส่งผลหมายความไม่มีอุปสรรคขัดข้องไม่มีเจ้ากรรมนายเวรมาตัดรอน
สั่งไว้สมัยหลวงปู่ปานหลวงพ่อท่านจะสั่งไว้เลยว่า กางกลดแล้วจะห้ามย้ายต้องดูสถานที่ให้ดีก่อนที่จะ ก่อนที่เราจะปักกลด เพราะฉะนั้น การปักกลดนั้นก็ต้องมีคาถาเรียกว่าบารมีสามสิบทัศ อิติปริมิตาสิงสาอิติสัพพัญญูมคตาอิติโพธินโมปโตอิติปิโสจะเตนะโม ก็จะผูกกฎถึงกฎไปเรื่อยๆ เมื่อตอกเสาอโภกาศก็จะใช้ คาถาสวัสดิ์ป่าหิมพานต์ก็คือ พระสัมสัมวิสเทพา ก็จะตอก ถึงสายอโภกาศ สายอโภกาศนี้คาถานี้สำคัญมาก หลวงพ่อท่านบอกเป็นคาถาสวัสดิ์ป่าหิมพานต์ ช้างหรือว่าสัตว์ต่างๆจะไม่เข้ามา ในในสถานที่ในเขตที่เราเราอธิษฐานไว้ ก็ถือว่าเป็นคาถาที่ ได้ที่องค์สมเด็จท่านมอบไปให้เป็นคาถาแล้วก็อีกอีกอันหนึ่งก็คือ เมตตันจตปโลเข้ามาก็ต้องสวด บอกเทวดาท่าน แล้วก็วิรูปักเขก็ บอกสัตว์ทั้งหลายพวก งูก็ดีหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานต่างๆก็ดีว่า เข้ามา วันนี้แล้วเข้ามา ธุดงค์ ก็เพื่อมาทำเจริญภาวนามาปฏิบัติธรรมก็ขอให้ท่านช่วยส่งเคราะห์อนุเคราะห์ อย่าเข้ามาทำพยานอันตรายต่างๆและมีสิ่งประการใดก็ให้เทวดาที่ดูแลสถานที่นั้น ช่วยดูแลให้ช่วยส่งเคราะห์ให้ในทุกๆอย่างก็ถือว่างานธุดงค์นั้น ก็เป็นงานหนึ่งที่รวมจิตรวมใจของญาติโยมที่จะมาร่วมปฏิบัติธรรมกัน เพื่อความรักเพื่อความมักน้อยสันโดษ สำหรับการอยู่อาศัย ธุดงค์ในนี้ก็น่าจะสัก สักสองสามร้อยไร่ เราก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆต้นไม้ ต้นไม้นั้นเราก็จะปลูกเสริมไปเรื่อยๆโดยมากเราก็ใช้ต้นยางต้นตะเคียน ประดู่ แล้วก็ พยุง แล้วก็ต้นไม้ยืนต้นต่างๆที่ที่ที่มีไม้ที่มีความสำคัญอายุอยู่ก็จะ อยู่ได้นาน
ในปีนี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธุดงค์ เป็นปีที่สามสิบ นับตั้งแต่การจัดงานครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สมัยที่ท่านเจ้าคุณพระราชภาวนาโกศลดำรงตำแหน่งที่พระครูปลัดอนันต์พัทยาโนมาก่อน ก็ได้มรณภาพไป เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่สำคัญในการปฏิบัติธรรมเว้นมาจาก โรคโควิดมาสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ และเพิ่งมาปฏิบัติเมื่อปีที่แล้วและนี่ก็เป็นปีต่อมา การสมานทานธุดงค์นั้นก็สถานที่อะไรก็พร้อม อาคาร ยี่สิบห้า ไร่ที่พักตึกขาว ก็พร้อม มณฑปพระศรีอาน ก็บูรณะ พร้อมกับ ศาลท้าวเวหน ก็ สำเร็จลุล่วงด้วยดี
ก่อนที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะภาวนาอะไรทั้งหมด ขอให้กำหนดจิตตามนี้ก่อน คือพิจารณาตามความจริงถึงการเกิดมาเป็นมนุษย์ การที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันมีสุขและมีทุกข์ ถ้ามองกันจริงๆแล้วว่าจะเห็นว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันทุกข์มาก แต่ก็ยังทุกข์น้อยกว่าการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน การเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานทุกข์น้อยกว่าเป็นอสุรกาย อสุรกายทุกข์น้อยกว่าเปรต เปรตทุกข์น้อยกว่าสัตว์นรก รวมความว่าตั้งแต่นรกขึ้นมาถึงมนุษย์ไม่มีสุขจริง เปรตนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานที่ทุกข์แท้มนุษย์มีทุกข์มาก เราเห็นว่าตั้งแต่เกิดมานี่เราไม่ได้หยุดการงานเลย ความทุกข์เบียดเบียนความหิวเป็นทุกข์ วันนี้หนาวมากความหนาวก็เป็นทุกข์ ร้อนเกินไปก็เป็นทุกข์ ปวดอุจจาระปัสสาวะก็เป็นทุกข์ ป่วยไข้ไม่สบายก็เป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวังก็เป็นทุกข์ ในที่สุดความตายยังเข้ามาถึงก็เป็นทุกข์ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทนึกถึงความจริงตามนี้ คำว่าทุกข์แปลว่าทนได้ยากนั่งนานเกินไปเมื่อยมันก็ทุกข์ ยืนนานเกินไปเมื่อยมันก็ทุกข์ รวมความว่าตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายเนี่ยเราพบกับความทุกข์ตลอดสาย และการเกิดเป็นมนุษย์ไม่มีอะไรทรงตัว ไม่ใช่ว่าเราเกิดขึ้นมาแล้วเรายังมีความเป็นหนุ่มเป็นสาวทรงตัวตลอดกาลตลอดสมัยก็ไม่ได้อีกเพราะความแก่มันมีเราห้ามปรามไม่ได้ นั้นนอกจากนั้นเมื่อนอกจากแก่ก็มีการป่วยไข้ไม่สบายและมีความตายในที่สุด และดินแดนไหนที่มีความสุขจริงบ้าง ถ้าเราไปดูเทวดาและพรหมเขามีความสุขจริงๆ ขึ้นชื่อว่าทุกข์จากการหิวอาหารเขาก็ไม่มี ปวดอุจจาระปัสสาวะเขาก็ไม่มี ป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่มี แก่ก็ไม่มีแต่ตายมี ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องจุติที่เรียกว่าจุติคือตาย กลับลงมาใหม่ ไม่ดี ดินแดนที่ดีจริงๆมีแดนดินแดนเดียวคือนิพพาน พระนิพพานนี่ถ้าไปอยู่ที่นั่นแล้วคำว่าเปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งไม่มีสำหรับนิพพานการทรงตัวทรงตัวตลอด ความทุกข์ใดๆความหนักใจใดๆก็ไม่มีอีกมีแต่ความปลอดโปร่งมีความจิตใจเบาสบายมีความสุข และก็ไม่มีการจุติถ้าถึงนิพพานแล้วก็อยู่ที่นั่นกันเลยมีความสะดวกมาก ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้ตั้งใจจริงในการปฏิบัติพระกรรมฐาน นี่พูดถึงคนตั้งใจจริงนะ แต่เพราะว่าการปฏิบัติพระกรรมฐานนี่ถ้าจัดเป็นบารมีถือว่าเป็นปรมัตถบารมี ถ้าเป็นการปฏิบัติถือว่าปรมัตถปฏิบัติ ถ้าถือเป็นธรรมะถือเป็นปรมัตถธรรม เป็นธรรมสูงสุดอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนา ถ้าถือเป็นการปฏิบัติถือเป็นการปฏิบัติสูงสุดในพุทธศาสนา ถ้าถือเป็นบารมีก็ถือเป็นบารมีสูงสุดในพุทธศาสนา ถ้าผู้ที่มีบารมีสูงสุดในพระพุทธศาสนานี่ ผลที่จะพึงได้ต่อไปก็คือนิพพานความสุขที่หาไม่มีความทุกข์ต่อไป ทั้งนี้ก็หมายความว่าผู้เต็มใจจริงๆไม่ใช่ทดลอง อันนี้ก็มาคุยกัน ว่าวันนี้เราปฏิบัติเราจะไปนิพพานนี้ไปไหนกันแน่ ขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้หวังตั้งใจจริงคิดว่าการปฏิบัติความดีวันนี้ หรือว่าวันดีในวันอื่นๆแม้แต่การให้ทานก็ดี การรักษาศีลก็ดี การเจริญภาวนาก็ดีเราต้องการจุดหมายปลายทางอย่างเดียวคือนิพพาน ตัดสินใจให้แน่นอน ถ้าท่านมีกำลังใจแน่นอนอารมณ์ไม่ฝืนคำสอนวันนี้พบนิพพานกันแน่ อย่างเร็วที่สุดถ้าจะพบจุฬามณีเจดีย์สถาน ซึ่งตั้งอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ถ้ากำลังใจดีก็จะเถิงจะพบนิพพาน ที่เราคิดว่าศูนย์เป็นดินแดนที่สูงสุดในพุทธศาสนา
เราจัดงานธุดงค์นี่ก็อยากให้ญาติโยมนั้นอยู่ร่วมกัน ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพราะเรามีชีวิตอยู่เราก็ต้องเจอกับคนอย่างนี้แหละเยอะแยะมากมาย แต่เราจะมาปรับกำลังใจเราให้อยู่ กับสังคมได้อย่างไร ถ้าเรายังปรับเรามาปฏิบัติธรรมนี้เรายัง ปรับไม่ได้ เราก็จะอยู่กับสังคมลำบาก ถ้าเรายังเห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ส่วนรวม การอยู่ชีวิตประจำวันก็ยังลำบาก เพราะฉะนั้นอันนี้เราอยากให้ญาติโยมมาร่วมกันปฏิบัติธรรม แล้วก็ปรับกำลังใจของญาติโยมนะเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็จะ บังเกิดผลมีความสุขอยู่กับสังคมได้อยู่กับสิ่ง ที่เราต้องพบเจอได้ ด้วยกำลังใจที่อาจจะมีบ้างที่มีกระทบมีกำลังใจ ถอยถดถอยไปบ้างแต่ว่าถ้าเราทำอย่างนี้ได้มันก็ไม่ได้ไม่นานหรอก มันก็ยังปรับได้มีมีแนวทางที่จะช่วยได้ก็ฝากญาติโยม ท่านทุกคนเนาะ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สามสิบแล้วที่เรามา ร่วมปฏิบัติธรรมกันก็ญาติโยมนั้นก็ วางแผนงานกันมาเป็นปีๆที่อยากจะมาร่วมปฏิบัติธรรมก็อยากให้ญาติโยมนั้น ปฏิบัติธรรมแล้วมีความสุขมีผลในการปฏิบัติ แล้วก็นำไปใช้นำไปประพฤติปฏิบัติในภายภาคหน้า สิ่งสำคัญที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อต้องการลูกหลานให้ท่านพ้นอบายภูมิอย่างน้อยอารมณ์ของพระโสดาบันญาติโยมถ้าปฏิบัติได้ชาตินี้ถือว่าคุ้มค่าที่เราได้เจอ พระพุทธศาสนาได้เจอครูบาอาจารย์